ฆ่าสัตว์ฆ่าแมงมุมจะไหม
ได้
ถึงอีทำลาไหมอะ
ไม่ทำแล้ว
เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า จะเป็นพี่ปิด
อ๋อเป็นพี่เป็ด
หัว หัวจะกินข้าวตัวพี่ปิดมันมันอะไม่กินข้าว
อะไรนะ
พี่เป็ดได้กินข้าวไม่ได้พี่อยากกินข้าวด้วยว่ะ
โอ้พี่เป็ดนั้นกินข้าวไม่ได้ถึงพี่อยากกินข้าวไปนั่นเนอะพี่เป็ดแต่เป็นยังไงทำไมถึงกินข้าวไม่ได้อ่ะ
ปะโรยเหยียบอยู่
อ๋อถึงพี่ก็เลยไม่อยากเป็นอ่ะ เป็นพี่เป็ดเพราะว่าอะไรนะ
เพราะว่าไม่ได้กินข้าว
อ๋อไม่ได้กินข้าวถึงทีนี้ทำไมพี่อยากกินข้าว
ถ้าว่าข้าวไม่อร่อยแม่ทำดุอืม
อ๋อข้าวอร่อยแม่ทำทุกมือ
เพื่อเขามีข้าวซัดจมแม่มุมตายเลย
เพื่อนของพี่ฆ่าสัตว์แมงมุมตาย ซึ่ง ซึ่งทำไมคะ
แล้วจะเป็นพี่เป็ดไหม
จะเป็นพี่เป็ดไหมอ๋อก็คนทำลายฆ่าสัตว์ก็ ก็มันก็ไม่ดีไง มันก็เป็นบาปไงลูก ซึ่งทำไมอ่ะ
เพื่อเขามีข้าวซัด
แล้วบพี่นันจ้าก็ทำกันไหมหรอพี่นาจ้าตีแมงมุมวันนั้นไม่ใจเห็นแล้วก็ทำลายหมด ใช่ไหม
ถ้าวันแล้วจะทำไรหมดแดงว่าต่อไปโรงเรียนและหมู่ว่าน
ไปทำลายหมดแดงกัน
พวกเราและหมู่ว่าน
เมื่อวานใครอ่ะ
หมุดาทำ
พี่นุดา
เปลี่ยนหน้าด้วยแต่ว่า
แล้วถึงพี่ราชา
ไม่
พี่นา
แต่ว่าทำซัดในห้องน้ำอะไรก็ตนอื่นมาเลย
ทำลายจิ้งหรีดกันไหม
ไม่ได้ทำ
อ๋อ
แต่กินดีแต่ไม่ใช่กระโดดผิดจะย้อนไปทำแล้วมันจะโดดไป
อ๋อตกลงกับอีตั้มไปเลยแต่มันไม่ตั้มมันเลย
อีทำทำลายสัตว์ฆ่า
จ้า
เนี่ย
สัตว์
พี่จะทำแต่ฉันเราจินดิดมามอยเห็นผีแล้วพี่เราจินดิดไม่แต่เลย
ไม่ได้ ไม่ได้ทำลายสายชีวิตทุกอย่างก็ก็รักชีวิตนะ
ให้คิดเพื่ออะไรอ่ะ
อะไรนะ
ให้คิดเพื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้ถ่ายคลิปเปิดไฟมันมืดมันมองไม่เห็น
ฮะใช่ใช่เลยนะ.